เต้นแล้วครับเต้นแล้วบัดนี้ โอ้ แซ่บแซ่บนะพี่น้องก้อยกุ้งเต้นสดๆเลยครับจากบัว กุ้งเป็นๆครับ จบ จบ มาจบสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิพามาใส่กุ้งเนาะครับอันนี้ก็เป็น ไส้สิ่งที่เฮาเห็นเนาะครับที่เฮาลงคลิปไว้ก่อนอีพีก่อน นี่เฮาสิมาใส่กัน อันนี้ก็สิเป็นเมียเนาะครับเมียใส่ ใส่กุ้งครับ นะครับอันนี้ข้าว ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวกี้ คันอยากรู้ว่า มีอย่างแน่ก็คอมเมนต์มาเนาะครับ เดี๋ยวสิยัดบังแล้วเราจะเอาไปใส่กันเนาะครับ ห้องปั่น นี่ครับ นี่ครับ บังหนึ่งซ้ำนี่พ่อครับ ใส่ลงไปนี่ เห็นไหมครับ ซ้ำนี่ครับ ใส่จนสิแล้วทุกบังเนาะครับ อยู่นี่ก็ประมาณ สี่สิบบังครับ นี่แต่ขวดน้ำที่เฮาบ่ได้ใส่แล้วหาอยู่หากินครับช่วงกักตัวโควิดครับ ผู้ใดมีหมองหาครับ หาครับ วัสดุเหลือใส่ครับมื้อนี้บ่ได้ใส่อยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นหมองเฮาสิใส่เนาะครับ ปัญหาก็คือว่าเฮาย่างข้างฝั่งบ่ได้ครับเฮาต้องลงน้ำไปใส่ครับ ใส่ใส่ติดฝั่งเนาะครับ ใส่ไปน้ำฝั่งครับ เห็นป่ะพี่น้อง กุ้งสดๆ แซงฟังนะพี่น้องบัดนี้ มาเล่นน้ำกันบัดนี้ ใส่ติดติดฟังนะครับเวลาวิธีใส่ กุ้งย่ำเคลื่อนสีแลนน้ำฟังครับ ปกติแล้ว เฮาสิย่างใส่น้ำฟังเนาะครับ อันนี้มันลงบ่ได้ เฮาก็เลยต้องลงมาในน้ำครับ มันสิยากจังหน่อยเวลาใส่ ถือว่าอาบน้ำก็แล้วกันครับ เมื่อแล้วเนาะพี่น้อง มื้อเฮาจังมายามกันครับใส่ไว้สี่สิบอันเบิ่งว่าสิได้กุ้งหลายปานใดเนาะครับ ไปครับมื้อเช้ามาเบิ่ง สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับ วันนี้เฮาสิพามายามบังกุ้งเนาะครับที่เฮาใส่ไว้ครับใส่สิ่งเฮา เห็นบ่พี่น้อง กุ้งสดๆนี่พี่น้องเห็นบ่ครับกุ้งฝอย นี่ถือบังว่าหลายหรอครับอยู่น้ำหม่องว่ามีกุ้งหลายบ่หลายอันนี้ก็ถือสิบตัว มีสิบตัวของเหี่ยครับ แต่เขาใส่หลายอันนะเขาใส่หลายอันหน่อย มันก็สิได้อยู่ได้กินอยู่หรอครับ เดี๋ยวยามมันเด้อครับ สิมาเทเบิ่งบ่ได้หลายบ่ได้หลาย นี่เขาอันนี้มันต้องเจาะห้วยหลายเหี่ยบน้ำมันเสียวอ่ะ นะพี่น้อยเฮาเฮาสิก้อย เฮาสิก้อยยักบังสองบัง ให้มันเบิ่งนะ บังนึงนี่ถือประมาณนี้นะครับอันนี้ มื้อนี้กุ้งบ่ขึ้นครับ อากาศบ่ดีมื้อนี้ วันผ่าน้ำลืมเบิ่งว่าเป็นวันผ่า เป็นวันผ่านี่ เฮามาหากินนี่มันบ่ค่อยได้กินหรอกครับ นี่เนาะ สองสามบังนี่กันว่ามันสิป่นกินกับเขาเนาะครับ สมันก็พอแล้ว สิก้อยกินจะค่ำนี่ครับอยู่สาเลยเนี่ยอยู่สาน้ำ ทำนี่ก็พอพี่น้อง อันนี้เป็นเงี้ยเฮา ใส่เมือดมือมันเว้นกับบ่ละลายหรอกครับ มันบ่ได้อยากได้สูตรก็คอมเมนต์มาได้เลยครับ แนวหมู่นี้เฮาอยู่ไสเฮาก็หากินได้ครับ บักหอย ใส่ ล้างออกก่อนนะครับ นี่พี่น้องได้แล้ว โอ้ถือหอดปลาไปเนาะปลายังว่า ปลาคนหน่อย <laughs> นี่เขาก็เตรียมมาจากบ้านแล้วครับ พริก หอมไอ้ เครื่อง ก้อยครับใส่บักนาวแล้วครับ เต้นแล้วครับเต้นแล้วบัดนี้ โอ้ สีสันเป็นแซ่บป่ะครับ เนี่ยโคโยตีเดียครับเต้นดองๆเลยสดๆ กินได้แล้วครับ แซ่บแซ่บมาพี่น้องก้อยกุ้งเต้นสดๆเลยครับจากบัว อืม กุ้งเป็นๆครับ แซ่บอีหลีพี่น้อง ดักเองครับเฮ็ดกินเองเลยบัดนี้บ่ต้องไปซื้อเขา ทำยังไงครับ อืม อืม เอาพี่น้องคำเหนียวเนาะครับ เดี๋ยวไปเทกุ้งในเบื้องมาได้หลายมันเลยครับ ไปครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นกุ้งที่เฮาไปดักมานะครับ ได้บ่หลายบ่หน่อยครับมันนี้ นี่ครับอันนี้หมูสดก็มีครับหมูตายก็มีหมูตายนี่ก็คือมันนี้มายำสวยอีกหน่อยครับ สิไทยไทยให้พี่ให้น้องเบิ่งมันเลยตายครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับไว้พอกันคลิปหน้าครับ